สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเราตั้งชื่อ random ว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกผลักให้ได้พบกับสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกผลักให้ได้ไปพบสิ่งใดที่จะเข้ามาให้ชีวิตคุณมีความสุขนั่นเองนะคะณช่วงเวลา7วันนี้นั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกผลักนะคะให้ได้พบกับสิ่งใดณช่วงเวลานี้นะคะอาจจะเป็นวันที่1เดือนกันยายนก็ได้หรืออาจจะเร็วกว่าวันที่1เดือนกันยายนปลายเดือนนะคะสิงหาคมนี้ก็ได้หรือถ้าคุณเข้ามาดูช่วงไหนก็แสดงว่าคุณนับไปอีก7วันดวงชะตาของคุณจะผลักให้คุณได้ไปพบสิ่งไหนคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้คุณพร้อมที่จะรับรู้หรือยังว่าดวงชะตาของคุณจะผลักให้คุณได้ไปพบสิ่งไหนคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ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  Temperance นะคะคุณกำลังจะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายดวงชะตาของคุณมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนค่ะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานที่ดีนี่คือ The Star นะคะให้มีชีวิตใหม่มีความสวยความออร่าหล่อ นะคะถ้าคุณจะเดินทางคุณจะได้เดินทาง Temperance มีการเปลี่ยนแปลงเดินทางหรือว่าเปลี่ยนแปลงพลังงานจากพลังงานที่คุณอ่อมคุณยมหรือพลังงานอะไรก็ตามแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงคุณจะสวยคุณจะมีออร่าในเดือนกันยาก้าวที่สวยงามที่สุดภายใน7วันนี้ก่อนเดือนกันยาก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือ Temperance นะคะดวงชะตาของคุณจะผลักให้คุณได้มีชีวิตใหม่ได้มีโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณปรารถนาร่างใหม่คุณอาจจะไปทำศัลยกรรมในเดือนกันยายนก็ได้นั่นเองนะคะตอนนี้เวลานี้เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะมีเข้ามาหาคุณเพราะดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองและเปลี่ยนไปในทางที่ดีต่อค่ะ The Moon ตอนนี้พลังงานของคุณเช้านี้ The Moon นะคะยังมีความอ่อมความยมมีความเป็นกังวลในบางเรื่องราวถ้าใครยังไม่ได้ปล่อยปูหรือว่าพลังงานคุณอ่อมยมมากๆคุณเห็นปูไหมคะปูที่มีเลือดคุณเห็นรูปปูไหม นะคะ ปูมาทวงว่าถ้าคุณมีอุปสรรคหนักหนามากๆ ให้คุณไปปล่อยปูนะคะ ปูจะช่วยให้คุณปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก่อนเดือนกันยายน ถ้าคุณมีพลังงานอ่อมคิดอะไรไม่ออกนะ แต่ถ้าไม่อ่อมมากคุณก็ปล่อยปลาไหล ให้ชีวิตคุณลื่นไหลอย่าได้มีอุปสรรค แต่ถ้าคุณคิดว่าอุปสรรคมันหนักหนา ค่อยไปปล่อยปู หรือถ้าลูกคุณเกเรใครมีลูก คุณไปปล่อยปูที่ตัวนิ่มๆ มันกำลังลอกคราบนั่นแหละค่ะ ลูกคุณจะกลับมาเป็นคนใหม่ มีชีวิตใหม่ เป็นเด็กที่ดีสำหรับคุณนั่นเองนะคะ ตอนนี้ณตอนนี้พลังงานของคุณคือ The Moon ตัวตนภพตนุของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสี่นะคะเราขอพูด The Moon นะคะมีบางสิ่งบางอย่างมาสื่อสารกับคุณว่านะคะ มีคนบนท้องฟ้านะคะ เป็นห่วงคุณมาก และให้คุณนะคะรักและศรัทธาตัวเอง ถ้าคุณอย่าอ่อม คุณอย่ายมนะ เพราะว่ามีบางคนที่มีจิตผูกพันกับคุณที่อยู่เบื้องบนนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าญาติของคุณก็ได้ ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นห่วงคุณนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้เรื่องหน้าที่การงานของคุณ คุณให้คุณรักหวงแหนเงินมากขึ้น ถ้าคุณจับจ่ายใช้สอยอะไรตอนนี้เวลานี้ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านไม่แน่ไม่นอน ให้คุณรักนะคะ เงินให้มากจะใช้จ่ายอะไรให้คุณแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องการเงินให้ดี เพราะบางทีเราก็ไม่สามารถรู้เรื่องหน้าว่าเราจะเอาเงินไปใช้จ่ายอะไร บางทีเงินที่เราเอาไปใช้จ่าย ก็ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของเรามีคนมาหยิบมายืมเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถรู้อนาคตไว้ล่วงหน้า แต่ถ้าเรา save ตัวเองก่อน ก็ยิ่งดี คุณเป็นคนที่เข้าใจเงินรักเงินอยู่แล้วค่ะ จะให้เงินกระเด็นออกจากกระเป๋าคุณสัก10 บาท 20 บาท ก็คงยากลำบากก็ดีแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่เองไหมล่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่หมอหลอกด่าหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะ แม่หมอก็เป็นค่ะ แม่หมอก็เป็นแม่หมอไม่ได้หลอกด่านะคะ เพราะการที่เป็นคนที่รู้จักใช้เงินนะคะ ในภาษาชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าขี้เหนียวใช่ไหมคะแม่หมอก็เป็นค่ะ ตั้งแต่แม่หมอเจออุปสรรคมาแม่หมอก็โฟออปติโคแบบนี้นะคะ รู้จักใช้เงิน วางแผนระบบจัดการเรื่องการเงิน ใครมายืม เราจะไม่ให้ยืม เพราะเราไม่รู้ว่าการที่เงินออกไป แต่ถ้าเขาทุกข์หนักๆนะคะ ถ้าเป็นญาติของเราเนี่ยเราก็ให้ยืมโดยไม่มีเงื่อนไขเราจะทำยังไงได้ ในเมื่อเราเกิดมาในท้องเดียวกัน แม่คนเดียวกันนะคะ เราก็ต้องช่วย support ซึ่งกันและกัน อันนี้แหละค่ะที่แม่หมอว่าเราไม่สามารถควบคุมอนาคตเราได้ และตอนนี้ The Emperor นะคะ วาสนาการเงินของคุณ คุณจะได้เดินทาง ถ้าใครทำงานธุรกิจเกี่ยวข้องกับคนชาวต่างชาติ หรือมีเจ้านายที่เป็นคนชาวต่างชาติ คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่ ถ้าคุณ เป็นคนโสดนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ พลังงานลี้ลับ พลังงานดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆ จะมีพลังงานสูงมาก ถ้าคุณทำบุญกุศลอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณเยอะๆ พลังงานนั้นจะส่งเสริมให้ธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนจะได้ก่อตั้งธุรกิจเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวย มีเสน่ห์ตรงสเปคของคุณ มีแฟนเหมือนมีลูกสาวนั่นเอง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็จะมีแฟนเหมือนมีพ่ออีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วนั่นเอง แต่ถ้าคุณที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตธุรกิจการงานของคุณ นับจากนี้จะต้องมีการเดินทาง เมื่อมีการเดินทางคุณจะมี inspiration ใหม่ๆเข้ามาในธุรกิจการงานของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ นะคะ ถ้าคุณเดี๋ยวนะคะ นี่คือ Five of Cup ขอโทษค่ะ เรานึกว่า Six of Cup Five of Cup ถ้าคุณเจอเรื่องรัก เรื่องความอ่อมความโยมปัญหาเรื่องความรักนะคะ อย่าโฟกัสนะคะ ในสิ่งที่ขาด ให้โฟกัสในสิ่งที่มีอยู่ แต่ถ้าตอนนี้พลังงานคุณ drop ให้คุณเดินข้ามสะพาน กวาดน้ำคว่ำขันสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนะคะใครที่ไม่ดีกวาดน้ำคว่ำขันออกไปจากชีวิตคุณ แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เดินข้ามสะพานกั้นหายใจนะคะคุณไม่ได้เป็นหนักนะ แต่ถ้าคุณเป็นหนักคุณก็อัดผมลงแม่น้ำนั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งที่พลังงานดวงชะตาของคุณตอนนี้มีทั้งพลังงานดีและพลังงานอ่อมพลังงานยม แต่เมื่อมีพลังงานยม คุณก็อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นเองแล้วคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรยังมีความอาฆาตแค้นคุณอยู่นั่นเองต่อค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณโฟกัสในเรื่องนะคะ แล้วนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภนี่คือ Ace of Pentacles นะคะ โชคลาภแบบฟลุกๆก็จะมาหาคุณ เมื่อคุณไม่โฟกัสในเรื่องความทุกข์ ไม่โฟกัสในพลังงานที่ drop ในพลังงานอ่อมพลังงานยมของคุณ โชคลาภวาสนานะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะผลักให้คุณได้เจอโชคลาภโชคลาภครั้งนี้จะเป็นโชคลาภฟลุกๆ คุณอาจจะมีรายได้ มีลูกหนี้เอาเงินมาคืนคุณ อันนี้ก็ถือว่าโชคลาภ เพื่อนพาไปเลี้ยงโดยคุณไม่จ่ายอะไรเลย นี่ก็คือโชคลาภเหมือนกันนั่นเองนะคะ เหมือนบางท่านนะคะ ที่เป็น FC แม่หมอโอนตังมาให้แม่หมอใช่ไหมคะ support แม่หมออย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นโชคลาภเหมือนกัน อันนี้เรายกตัวอย่างกรณีศึกษาให้ทุกคนได้รู้ว่าโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณทุกวันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้โชคลาภเล็กหรือว่าได้โชคลาภใหญ่นั่นเองนะคะแต่เป็นโชคลาภฟลุกๆแน่นอนค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นี่คืออะไรคะ Page of Pentacles คุณจะเห็นช่องทางดวงชะตาโชคชะตาของคุณกำลังจะผลักให้คุณได้เจอเส้นทางทางด้านการเงิน อยู่ดีๆ คุณก็เจอทิศทางทางด้านการหาเงิน มองเห็นช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆสำหรับคุณ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว อายุ 14 15 8 ขวบคุณก็หาเงินเป็นแล้ว ตอนนี้เวลานี้ดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาที่กำลังจะนำพาให้คุณก้าวสู่ยุคแห่งความเจริญความรุ่งเรืองของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดวงชะตาใคร นี่คืออะไรคะดวงชะตาของคุณกำลังก้าวไปสู่ยุคแห่งความรุ่งเรืองของคุณ ยุคทองของคุณนี่คือ 10 Ten of Pentacles ความสุขครั้งใหม่ชีวิตของคุณจะประสบแต่ความสำเร็จในเรื่องธุรกิจการงาน เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามา คุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกแล้ว ครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุข ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ ลูกของคุณก็จะมีความสุข คุณจะมองเห็นอนาคตอีก 10 ปี อีก 20 ปี ที่คุณวางรากฐานไว้ว่า นี่แหละคุณคือมหาเศรษฐีนะคะ ของตำบลคุณคือมหาเศรษฐีของจังหวัด เป็นมหาเศรษฐีนี้คุณไม่ได้เบียดเบียนใครนะคะ การเป็นมหาเศรษฐีมาจากธุรกิจการงานที่คุณลงมือลงแรงทำ บางคนเก็บหอมรอมริบจนได้เป็นมหาเศรษฐี บางคนมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จถึงลูกถึงหลาน เป็นต้นตระกูลที่เป็นต้นตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยด้วยตัวของคุณเองนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แต่มันก็เหนื่อยนะคะ 10 10นะคะ10เหรียญแล้วก็10ไม้เท้านะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมคุณก็เหนื่อย เพราะการเหนื่อยครั้งนี้จะนำพาให้ครอบครัวของคุณเจริญก้าวหน้า คุณเห็นไหมคะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือว่าอีลอน มัสก์ทุกคนก็มีความเหนื่อยกว่าเขาจะประสบความสำเร็จ เขาก็แบกรับหน้าที่การงานหลายๆอย่าง ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณทุ่มเทให้กับงานบางสิ่งบางอย่าง จนหนักจนเหนื่อย จนรู้สึกท้อ ถ้าเป็นงานของคุณแล้วคุณรัก ให้คุณลงมือทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ใช่งานของคุณแล้วคุณทำแบบโอ้โหหามรุ่งหามค่ำมีแต่คำว่าท้อมีแต่คำว่าเหนื่อย ต้องตื่นเช้าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณรู้ว่านั่นแหละค่ะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่จังหวะในชีวิตของคุณ หรือในตรงนั้นมันไม่เหมาะสมคู่ควรสำหรับคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณมีความสุขคุณก็ทำไปนั่นเองนะคะ บางคนจะได้เดินทางได้ทำงานกับเจ้านายที่เป็นเจ้านายต่างประเทศ งานอาจจะหนักนิดนึงนะคะ แต่ความดีของคุณสิ่งที่คุณเจออยู่ ให้คุณบอกว่าถ้าคุณอยากอยู่ที่เดิม ก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและมันจะผ่านไป Extra work extra money ถ้าคุณคิดว่างานของคุณมันหนัก คุณก็ไปบอกเจ้านายคุณว่านะคะ มันหนักเกินไปนะคะ ขอเพิ่มเงินเดือนได้ไหม เจรจาต่อรองกับเขานะคะ พูดคุยกับเขา แล้วเขาก็จะพิจารณาในสิ่งที่คุณบอกกับเขานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนะคะ นี่คือ Three of Cup นะคะ เฉลิมฉลองไร่แห่งความสำเร็จไร่องุ่นของคุณถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วบางคนอาจจะได้ไปงานเฉลิมฉลองงานแต่งงานหรือความสุขอะไรสักสิ่งสักอย่าง ไม่มีความสุขได้ไงคะ ในเมื่อคุณจะมีโชคลาภและโชคลาภครั้งนี้เป็นโชคลาภครั้งใหญ่ 10 เหรียญนั่นเองนะคะ การเฉลิมฉลองครั้งนี้คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยม พลังงานความรักคุณรักตัวเองเป็นแล้ว แต่ก่อนคุณยังไม่เคยรักตัวเองไม่เคยกอดตัวเอง เช้านี้อยู่หน้ากระจกนะคะ ตอนช่วงเวลาคุณอาบน้ำคุณก็กอดตัวเองให้แน่นๆ หรือถ้าคุณขับรถนั่งรถไปทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าให้คุณได้ดูคลิปนี้เช้านี้ นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงให้คุณก้าวไปสู่ยุคที่คุณจะมีความสุข มีแต่ความร่าเริง มีแต่ความสดใส เป็นหนุ่มหล่อ เป็นสาวสวย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ผิวพรรณคุณจะเปล่งปลั่งนะคะ สีทองเหลืองอาราม นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Chariot ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย นี่เห็นไหมคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณขับมอเตอร์ไซค์ คุณขับยานอวกาศมาเลย ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย มองที่เป้าหมายว่าอีก 3 เดือนนี้ อีก 4 เดือนนี้ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ มันถึงหรือยัง และมันถึงระดับเลเวลไหนแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือ The Chariot มองไปข้างหน้า อย่ามองแค่ปลายทาง อย่ามองแค่กลางทาง ให้มองที่เป้าหมายปลายทาง จุดที่ยิ่งใหญ่ของคุณ แล้วตอนนี้อยู่ระดับเลเวลไหนแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Justice นะคะ นี่คือ Justice ค่ะนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมโอกาสใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความหรือเรื่องอะไรก็ตาม คุณอยากชนะเรื่องคดีความ คุณก็จะชนะเรื่องคดี ความหรือเป้าหมายของคุณน่ะจะสำเร็จโดยจริงก็คือเดือนตุลาคมนั่นเอง หรือว่าภายใน 7 วันนี้นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภมีโชคมีลาภแล้วยังไม่พอเอกสารทางด้านการเงิน ถ้าคุณทำธุรกิจทางด้านการเงินนะคะ ที่มีเอกสารเกี่ยวกับตาคุด คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้รับการอนุมัตินะคะ จากทางด้านบริษัทเงินทุนหลักทุนต่างๆ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับต่อค่ะ Seven of Cups คุณมีตัวเลือกมากมายนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณมีความสามารถความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่คนอยากจะมาเชิญคุณให้คุณไปร่วมงาน เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกให้ดี ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ตอนนี้เวลานี้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้องค์กรของคุณเจริญเติบโตเมื่อคุณมองเห็นโอกาสแล้ว จงไขว่คว้าเลือกโอกาสนั้น เลือกมาทั้งหมดยิ่งดีนะคะ ไม่ต้องบอกว่าอุ๊ยอันนี้เล็กอันนี้น้อย ถ้าเมื่อไหร่เห็นโอกาสเห็นจังหวะให้ไขว่คว้ามาเป็นของตัวเอง อย่าไปเผื่อแผ่กับใคร เพราะตอนนี้โอกาสคว้าได้คว้านั่นเองเหมือนเรานะคะ ตกเบ็ดเรามีทั้งปลาเล็กปลาน้อย ถ้าปลาเล็กมันเล็กเกินไปก็อย่าเอาแต่ถ้าปลาใหญ่มีเยอะก็เอาปลาใหญ่ทั้งหมดนั่นเองต่อค่ะ Four of Swords นะคะ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณคิดทบทวนให้ดีๆ มันมีตัวเลือกมากมาย ตัวเลือกครั้งนี้ทำให้คุณสับสนนะคะ สับสนในชีวิตก็ทำตัวชิวๆ ถ้าเมื่อไหร่คุณสับสน อย่าอยู่ที่เดิม ลุกออกไปจาก ไปที่ตรงนั้น สมมุติว่าคุณกำลังทำงบประมาณอยู่ มันไม่ลงตัว หรือคุณทำข้อสอบอยู่นะคะ คุณเข้าห้องสอบ แล้วข้อสอบมี 60 ข้อ แล้วคุณก็เลือกทำข้อเดียวที่มันทรมาน ที่มันคิดไม่ออก ถ้าเป็นอย่างนี้ให้คุณไปเลือกทำข้อที่ มันทำให้คุณได้ตอบโจทย์ง่ายๆ นั่นเองนะคะ หรือถ้าคุณนะคะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกให้ทำตัวชิวๆ ปล่อยวางค่ะ วางให้ลงปลงให้ได้ แล้วเดินออกไปข้างนอก เมื่อคุณสบายใจแล้ว คุณค่อยกลับเข้ามาทำงานชิ้นนั้นให้สำเร็จ แล้วคุณจะ thinking ออกนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Hangman หากตอนนี้เวลานี้นะคะ หากตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณคิดจะทำอะไร ให้หยุดชะงักไว้ก่อน คิดทบทวนนะคะ ตัวเลือกของคุณจะติดนะคะ คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างให้ดีๆ เพราะบางสิ่งบางอย่างเรื่องเอกสารนะคะ ถามว่าคุณจะชนะไหม คุณจะชนะ แต่ว่าให้ทบทวนให้มีความละเอียดรอบคอบนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกคุณ ถ้าคุณอยากจะออกจากงานนะคะ ถ้าคุณอยากจะออกจากงาน คุณไม่ได้ออกจากงานนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นหนึ่งไม้เท้านั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะมีทางเลือกให้คุณเลือก ให้คุณเลือกดีๆ ช้าๆ ได้พาเล่มงามนั่นเอง Oh my god ขอบคุณค่ะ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 นี่คืออะไรคะนี่คือ The Sun นะคะคิดทบทวนให้ดีเห็นไหมคะคุณมีทางเลือกมากมายเมื่อคุณใจเย็นแล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณมันจะมาเมื่อคุณเหมาะสมและคู่ควรกับคุณและนี่ถ้าคุณโฟกัสที่เป้าหมายนะคะไม่ใจร้อนเกินไปและไม่ใจเย็นเกินไปสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรคะความรุ่งโรจน์แสงสว่างในชีวิตคุณ The Sun นั่นเองชีวิตใหม่ของคุณคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมีชีวิตใหม่คุณเลิกอ่อมเลิกยมได้หรือยังคะแล้วพลังงานแห่งความสดใสในตัวคุณคุณได้ตื่นเหมือนแสงตะวันยามเช้าของเช้านี้แบบนี้หรือยังคะนี่คือ The Sun ชีวิตคุณนับจากนี้จะมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณอะไรที่มันเป็น toxic ให้คุณคิดไถ่ทวนแล้วไต่ตองดูนะคะถ้าตรงที่มัน toxic นะมันทำให้คุณไม่มีอะไรดีขึ้นนะก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะทิ้งมันไปโฟกัสในเรื่องมีความสุขเพราะตอนนี้พลังงานของคุณเต็มเปี่ยมมีแต่ความรุ่งโรจน์เข้ามาในชีวิตนับไปเลยค่ะภายใน7วันนี้โชคลาภเงินทองสิ่งที่คุณปรารถนาแต่คุณจะต้องมีการคิดวิเคราะห์บางเรื่องเท่านั้นค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ King นะคะ King of Cup ถ้าคุณเป็นคุณพ่อนะคะหรือว่าเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วล่ะค่ะโปรเจกต์การงานของคุณคุณมีตัวเลือกคุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถแล้วคุณก็เป็นนักวิเคราะห์ทางด้านการเงินแบบเฉียบขาดด้วยความรู้ความสามารถของคุณคุณชนะอุปสรรคครั้งนี้คุณไต่ตองเรียบร้อยแล้วแล้วคุณไม่ให้ใครมาคดโกงมาโกหกคุณได้คุณมีความรอบรู้นะคะคนอื่นรู้แค่10แต่คุณรู้ไปถึง100นี่แหละค่ะคือความสามารถคุณสามารถอ่านใจคนไม่ว่าคนเขาจะมารูปแบบไหนคุณก็สามารถอ่านใจคนเหมือนขนเบ้งถ้าเปรียบเทียบคิงถือไม้เท้าก็คือขนเบ้งนั่นเองผู้รอบรู้และอ่านใจคนได้ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าเป็นผู้หญิง นะคะถ้าเป็นผู้หญิงนี่คืออะไรคะ Queen of Wands คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมีเสน่ห์มีความสวยมีความฉลาดอยู่ในตัวแล้วก็เข้าสังคมได้ดีเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นที่รักของลูกน้องบริวารของคุณถ้าคุณเป็นเจ้านายนะคะแต่ถ้าคุณเป็น user เป็นพนักงานปฏิบัติหรือเป็นหัวหน้าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะจงเลือกถ้ามีคนมามอบโอกาสบอกว่าให้คุณเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนี้นะเป็นระดับหัวหน้าใหม่นะคุณก็เลือกเอาเลยค่ะไม่ต้องหวั่นไม่ต้องกลัวคำครหาของคนอื่นเพราะเราบอกแล้วว่าโอกาสมาถึงคุณแล้วตอนนี้เวลานี้เพราะความที่คุณเป็นคนฉลาดคุณรู้เล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นอยู่เสมอและคุณก็เข้าใจตัวเองคุณเป็นคนที่เขาให้ดอกไม้คุณมาคุณก็ให้ดอกไม้กลับใครให้มีดคุณมาคุณก็ให้มีดคนนั้นกลับนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ไม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปล่อยวางค่ะนะคะ The Fool คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณไม่ชอบให้ใครมาครอบงำในชีวิตคุณ แล้วถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เพราะคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ใครมีคนเตือนคุณน้อย คนที่จะเตือนคุณได้คือคนที่อยู่ตรงหน้ากระจกคุณนั่นแหละค่ะ ที่จะเตือนคุณได้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง The Fool ระวังนะคะ The Fool ครั้งนี้มันมีทั้งดีและไม่ดี ให้ระมัดระวังความคิดของตัวเอง และการเดินทาง ถ้าคุณเดินทางใกล้ๆก็ให้ระวังเรื่องรถเรื่องลาหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ เพราะคุณมีอิสระในด้านกรอบความคิดในด้านชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อค่ะ Page of Swords คุณมีความมุ่งมั่นนะคะ เด็กถือดาบ คุณมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน อยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จเร็วมากกว่าคนอื่น นี่แหละค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น หรือเร็วกว่าคนอื่น บางทีคุณก็ลืมรอบคอบนั่นเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนา ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ อันไหนที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณก็บอกว่าไม่เป็นไร เรามาแก้จุดที่ข้อผิดพลาดของเราเท่านั้นเองค่ะ เมื่อคุณรู้ผิดก็ต้องเรียนแก้เท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Six of Cups นะคะ ความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง คุณปรารถนาในเรื่องความสุขในครอบครัว คุณก็จะได้ความสุขในครอบครัว คุณปรารถนาจะให้ลูกหนี้เอาเงินมาให้ คุณก็จะได้มีความสุข ลูกหนี้ก็จะเอาเงินมาให้ คุณปรารถนาจะมีคู่รักที่เราพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณจะเจอคู่รักของคุณนะคะ ถ้าใครยังโสด แต่ถ้าใครมีคู่ครองแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมารุ่งโรจน์รุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย Temperance หรือว่าคุณปรารถนาจะให้ลูกของคุณกลับมาเป็นเด็กดีอีกครั้ง ก็ต้องใช้ระยะเวลา แต่ภายในปี 68 ภายใน 7 วันนี้ชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ถ้าคุณปรารถนารักจะเจอรักต่างวัยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เวลานี้ความสุขของคุณจะกลับเข้ามาอีกครั้ง ความรุ่งเรืองของคุณจะกลับเข้ามาอีกครั้ง ณ วันนี้เช้านี้แสงตะวันแห่งวันใหม่ เตรียมรับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่แล้วความสุขครั้งยิ่งใหญ่ จะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ Temperance ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว วันนี้เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ